ไปงานที่สามค่ะ ต้องเอามือจิ้มแล้วก็ดันตัวขึ้นค่ะ ได้ไหมคะ ใจช่วยค่ะ โอ้ ภูใหญ่ค่ะ ภูใหญ่ ความแรงของเขาค่ะ ขึ้นได้ค่ะ <laughs> บัดนี้สิลงเด้อค่ะ บัดทีนี้ ง่ายดายเหมือนปอกกล้วยจังเลย <laughs> ฮะ เฮาเบิ่งมันคือทรงยาก อันนี้เฮาขึ้นคือทรงง่ายแท้
ไปธรรมดานี่
ฮะ
ไป
รถแมคโครขวมไปซั่นดอก เดินเข้าสู่หน้างานที่สามค่ะ เดินไปเลยค่ะ เดินไปเลย งานติดๆ กันค่ะ คุณพ่อเสร็จลงไปเรียบร้อยแม่นบ่ค่ะ
ครับผม เสร็จแล้วครับ
ถูกใจบ่ค่ะ
งานใหญ่ถูกใจครับ ทำสวยงามมากเลย
ขอบคุณค่ะ เพิ่นบ่ย่องก็ได้เสียงเอา คุณพ่อปั่น ปั่นคันแท้ค่ะ ทางแคบค่ะ ทางแคบ เดินตามตูดรถไปเลยเราอะ ทางโค้งค่ะ ทางโค้ง ข้ามไฮ่นาไปค่ะ ปีนอย่างเดียว จิ้มดูก่อนค่ะ ว่ามันลึกไหม รถออกไหมอ้าย
ออกแน่ เกียร์หันบ้าน
มาแล้วค่ะ เดินมาแล้ว งานที่ 3 ของเราค่ะ ของท่านสารวัตรค่ะ ปล่อยน้ำกินปลาค่ะ <laughs> บ่แม่นปล่อยน้ำหาสาวเด้ <laughs> กินปลา ฮะ โอ้ย มันคือเงียบๆ แบบนี้ มันเป็นดินสมองคือเก่าติ ซื้อกางฮ่มไหมอ้าย น้ำจะไหลลงมาแล้วครับ ได้เวลาเปิดน้ำแล้วครับ โอ้ ไหลลงสู่ที่ต่ำครับ ไปแล้ว ไหลจนๆ แล้ว
มีปลาบ่
กินของหวานบ่ กินของหวาน
ท่านสารวัตรได้ว่าได้กินแต่ของหวาน
หว่างหั้นโดด ยังให้มันเหี่ยเด้อ เอ้ย
จั่งใด๋สิโดดต่ำไปหาสูงได้
ถอดแมสออกดู <laughs> คือว่าใส่ชุดว่ายน้ำมา มาโดดนั่น <laughs> เออ เหี้ย
โดดทางต่ำสูงกว่านี้นะ
อี นักกีฬากระโดดยางครับ <laughs> นักกีฬากระโดดยางโรงเรียนบ้านยางหลวง ปี 2550 55 ว่ะ
กระโปรงหัวว่า
เออ ปี พ.ศ. 2555 ครับ เออ นี่แหละ แม่นปะ ประมาณ 54 เนาะ 54 55 ครับ เนี่ย นักกีฬากระโดดยางครับ โดดทางนี้ไปมึงดู ว่าทางนี้โดดได้กว่า
ทางนี้มันโดดได้อยู่ โดดทางต่ำขึ้นทางสูงเนาะ
เอาโดดเบิ่งดู ขาแข้งหักเด้อ ได้เมียใหม่เด้เนี่ย
เอาโลด หักไปหยัง ข้อยเอามาแล้วของ มันโดดได้อยู่แล้ว โดดทางเหมือนนี่
<laughs> ตกน้ำ ถอดเกิบได้ไหม โอ้ย เบิ่งพี่น้อง คนสิไปเป่งน้ำพะนะ ว่าน้ำตรงนั้นบ่ไหลพะนะ สิไปเป่งน้ำ <laughs> สัมผัสกับความเย็นของน้ำ เย็นดีปะ ฮะ เออ สมัยเป็นเด็กน้อยครับ ลอยเล่นน้ำนำตะกร้าครับเนี่ย เออ ตะกร้านี่มุ่นเบิด <laughs> เอาตีนเหยียบลงก็ได้ คุณ เอาตีนเหยียบลงแหม <laughs> นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ข้างหน้ามันเนี่ย อีหยัง <laughs> ขี้กะเดือนเว้ย ขี้กะเดือนไปแล้ว ขี้กะเดือนไปแล้ว ขี้กะเดือนสิขึ้นขาเห็นไหม ขี้กะเดือนสิขึ้นขา นั่น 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 ดาว ดาวไว้เลย เออ ฮะ <laughs> ขี้เดือนถึงอีปิงมั้งน่ะ หนองนี่มีปิงมีคน <laughs> ควายว่าจับอยู่ขาอีหลี <laughs> จับอยู่ขา <laughs> ขาขวา <laughs> โอ้ย ที่ไหนมีควายที่นั่นมีอีปิง
แม่นอยู่ เห็นเพิ่นเลี้ยงควาย ตะกี้อยู่หนองอะ ควายมันลงไป
ไป พอแล้ว ขึ้นมา
ปิงมันกินพอ
พอแล้ว ขึ้นมา เดี๋ยวงูได้บัดเนี่ย เดี๋ยวงูได้บัดเนี่ย ไปแล้ว เข้ามือเว้ย เฮ้ย